ชาวเน็ตเบรกหัวทิ่มแคปชั่นแอปเปิลทิมพิธาที่นิวยอร์ก เรียกได้ว่าตอนนี้ความฮอตไม่แพ้ดาราเลยสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ถึงแม้ว่าไม่ได้ตำแหน่งนายกคนที่ 30 แต่ก็โดนใจคนไทยหลายๆคน และเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านทิมพิธาตอนนี้เป็นโสดและใช้ชีวิตอยู่กับลูกสาวน้องพิพิมซึ่งหัวใจเจ้าตัวก็ยังไม่เปิดรับตอนนี้โฟกัสแค่เรื่องงานและลูกสาวเท่านั้นแต่ก็ยังมีแฟนๆพายเรือแอปทักษะออนกับทิมพิธาอยู่ล่าสุดทิมพิธาได้ออกมาโพสต์รูปภาพหลังเจ้าตัวได้เดินทางไปนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาโดยทิมพิธาได้ออกมาโพสต์รูปภาพพร้อมกับระบุแคปชั่นว่านิวยอร์ก minutes อีโมจิเทพีสันติภาพ US อีโมจิแอปเปิลทำให้ด้อมส้มกรีดกันสนั่นแต่งานนี้ชาวเน็ตเบรกหัวทิ่มแคปชั่นแอปเปิลทิมพิธาโดยเข้ามาช่วยชี้แจงว่านิวยอร์กถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าบิ๊กแอปเปิลอย่าไปหามโนกันอีกล่ะ